พี่น้อง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าพี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือทาง ยู เอส เอ ก็กะสบายดีเด้อ ตอนนี้เราก็มาเอาโซลาร์เซลล์เนาะสบายดี มารับของ
จัดแล้ว ยาไปติดตั้งมื้อนี้บ่ยัง
ยังเดี๋ยวสิโทรมาบอกอีกทีหนึ่งสิ เพราะว่าเฮาสิให้ช่างเขาเฮ็ดร้าน เหล็กคักแน่ เพื่อความแข็งแรง
คะแนนแล้วก็ไว้ในเน็กเลย
และก็ให้ช่างเขาแล่นสายไฟอีกต่างหาก เป็นไฟของโซลาร์เซลล์หมอเขาบ่ให้หมอเขาบ่บ่ให้คั่วกัน
เพราะว่ามีตู้แช่นำเด้ บ่ให้พวกกันบ่
เออให้ไฟโซลาร์เซลล์ก็ต่อแต่ไฟโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าก็ต่อไฟฟ้า
เขามีตู้แช่สองหน่วยตู้เย็นอีกเด้คันเด้
ข้อยต้องซื้อทั้งหลอดไฟทั้งสายไฟ อีกต่างหาก
แล้วก็พัดลมก็ต้องซื้อต่างหากติดตั้งต่างหากบ่
เก็บปลั๊กไว้เก็บปลั๊ก
พัดลมนี่เขาเจ้าสิให้เฮ็ดปลั๊กไว้แต่ละห้อง คันไฟดับปึ๊บเขาเจ้าสิใช้พัดลมแบบเสียบปลั๊กเอา
อ๋อ ในเครื่องและมื้อนี้สิเอาไปบ่
แม่น
แม่นมื้อนี้ก็คือเรามารับเครื่อง เครื่องมีครบบ่
เอาหม้อไฟยกออกมาแหละหม้อไฟอยู่ในห้อง
อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายอีกเทื่อหนึ่งก่อนเอาของขึ้นรถก็
ของหนูมันบ่ยาวเด้เพราะว่า
อันนี้คือหมอยกไฟบ่
หม้อไฟมันต้องใกล้ใกล้กันกับตัวนี้
อืม
ลงมาอีกหน่อย
ก็เขาน่าสิติดใส่อันผาดอันผนังเลย ผนังห้องอะนะ
ก็ติดใส่ก็ได้แต่ว่าหม้อไฟต้องใกล้ๆกับหม้อยกเพราะว่าสายมากับหม้อยกหม้อยกแล้วมันบ่ยาว
อ่า อ่า มันอืม
ใหญ่เท่านี้
<laughs>
สายตัวนี้มันเป็นลวดมันหลาย
โอ้ย สั่นโหเอ็งว่าอะไรกันเลย
เออ สายตัวนี้ผัดยาวตัวนั้น
ตัวนี้เราตั้งใหม่
อ่า
ตัวนี้เราเฮ็ดใหม่
ต่อใหม่วะ
แม่นตัวนี้มากับหม้อยก
อืม
อ๋อ อันนี้มากับหมอโยกเอง
เพราะว่ามันมากับหม้อยกมันลวดมันหลาย
อันนี้เบเกอร์มันตัวใหญ่วะ
ลวดมันหลาย
แม่นข้อยหาสายใหม่มันก็มีแต่สายส่ำนี้
หกสิบ
อ๋อ มันเลยบ่ได้
อืม
แม่น
อืม
เอาลวดมันหลายแล้วมันสิ
ป๊าด นี่คือหม้อไฟเฮาเนาะ ป๊าด คือสิหน่วยใหญ่แรง
อัน
หน่วยละสองร้อยแอมป์
อันนี้ยังพันเติมน้ำมันได้เนาะ
เออบ่ได้
เบิ่งหาแกะให้เบิ่งแหน่แป๊บหนึ่ง
แบบแห้ง แบบแห้งแบบนี้
อ๋อ
หนักเด้
แบบมันแห้งแล้ว
หือ
เอาก็ยอม
เบิ่งดู ให้เบิ่งดู
อย่างนี้เด้
นี่คือหม้อไฟป๊าดโธ่หม้อใหญ่อะดีเนาะ
หมอไก่กับอันแพงโซลาร์เซลล์เป็นอันนี้เนาะ
นี่ใส่กับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะ
เก้าพันกว่าคุณเนาะ
ทางใน
คือพันสามสี่
หน่วยหนึ่ง
ทางใน
พันเด้อ
เก้าพันกว่าบาท ปื๊ด คัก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 
ถ้าหม้อไฟ จี เอส ก็มีแต่สามพันปลายที่เอื้อยเรา
อืม
อ๋อ
ซื้อนะ
อันนี้เก้าพันหก
ตัวเบอร์ไฟร้อยซาวน่ะ
เก้าพันหกหรือเก้าพันแปด
อ๋อ อันนี้ละค่ะ อันนี้ก็คือ
เอาใส่เอาราคาถือ
อันนี้ก็คืออย่างดีเหรอเนาะ
แม่น
อันนี้คืออย่างดีทุกอย่างเฮาเอา
อันนี้ตรงกับตัวใหญ่
เฮาสั่งแบบ
เดี๋ยวเขาไว้ในปะ
ของดีทุกอย่าง
เขาไว้ในรถ ยกไปละ อันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วได้เนาะแล้วแล้วได้เนาะ
แม่น
บ่ได้มีกล่องมีหยังใส่ยกไปนี่เลยบ่
บ่
เออ
อ๋อ
ตั้งไว้นี่
แต่ว่าเอื้อยบ่เราสิต่อสายไฟใหม่เนาะต่อสายไฟใหม่แล้วก็ใส่หลอดไฟใหม่
แม่น
พัดลมเด้พัดลมเบิดแล้วจะสิ
เขาเจ้าสิเอาพัดลมแบบอันเป็นตัวตั้งแบบมันนะไปเสียบเอาตามปลั๊กที่ต่อไว้นะ
อ๋อ
ที่เราสิแล่นปลั๊กไฟไว้แต่ละห้องนะ
เลย เบิดแล้วให้เราต่อปลั๊กไฟออกอันหนึ่งบ่หรือว่าให้เราต่อชีวิตแบบนี้
เอ้ยต่อไปเลย ต่อเป็นปลั๊กไฟออกแล้วจังแล่นออกไป
ทีมงานกำลังยกสายไฟ เออบ่แม่นทีมงานเพิ่นอิหยัง พนักงานเพิ่น สายไฟหม้อไฟก็มีแต่หม้อใหญ่ๆเลยเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ธรรมดาเด้ หม้อละสองร้อยหน่วย หม้อไฟสำหรับใช้กับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะที่ที่สั่งมานี่คือเราสั่งมาพิเศษ ราคาก็แพง ที่เขาเจ้าใช้ราคาทั่วไปก็แค่ราคาสามพันกว่าบาทเนาะหม้อไฟโลดร้อย หน่วยละร้อยหม้อไฟร้อยหม้อไฟร้อยซาวนะก็คือหม้อไฟโลดแต่นี่เราสั่งมาพิเศษใช้กับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเนาะพี่น้อง หม้อไฟหน่วยหน่วยสองร้อย ก็คืออย่างดีเบิดโซลาร์ซอกโซลาร์เซลล์เอาดีหมดเอาอย่างดีเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
เอาผักผักก็ผู้หยกคือผู้น้อยๆเนาะ
ยกซอยกันในลูกล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราสิแอวรุดเราสิบ่ได้เมียเด้ลูก
อย่ามันกระโดดมือแตกกันเนาะ
<laughs> มันหนักแฮงเด้นี่ หน่วยหนึ่งน้ำหนักมันจะกิโลบ่
ว่าจักเลยเนาะ
ฮะ บ่แม่นเป็น นี่เพิ่นแถมอัน
แถมกิบ
ยิบสิไปแล่นสายไฟในโรงหมอเนาะ
เก้าได้แต่เก้าแล้วก็ยังว่าเลิศเลย
ได้เก้ากล่อง
ได้เก้ากล่อง
อืมตอนนี้พนักงานเพิ่นกำลังคนพี่น้อง
ยังไง
แผงโซลาร์เซลล์
เล่ม
ตอนนี้เกยลาวกำลังเอาของขึ้นรถเนาะ เอาเฮาคือสิปิดท้ายรถบ่ได้บ่ อืม
เอาเข้าตลาด
หม้อไฟเฮาไว้ในไสซั่นเฮาสิเอาขึ้นในไส
ทางใน ได้จุบ่ได้บ่
หึ
ตาจะโผล่ที่มันนั่นแหละ
คนละสดนะหน่วยนั่นนะไปเอากัน นักแห้งเลยเนาะ
เออเบมื้อน่ะต้องให้ ไปยกซอยกันนั่นน่ะมันหนัก
เกาแล้วหยง
จักหน่อยแอวหลุดตายเลย
สีสว่างหรือว่า
อ้าวเบิ่งล่าโยกคือมาดแม่นแท้สัน เฒ่าแก่เฮาโยกมาดแม่นขนาด
โอ้ยเบิ่งสันนี่สำแพง
สงสัยบ่ได้เหตุการณ์บ้านดูเลยแห้งเรือละ เบิ่งกล้ามในที่แล้วเบิ่งกล้ามผู้นั้นกับผู้นี้ผู้คนละเรื่องเลย
<laughs> ไม่ไหวแล้วล่ะว่ะเอาวางซะก่อนซะนะ
เห็นว่ากะกล้ามใหญ่ผนยกก็ถาเลยเนาะ
เป็นได้บาดนี้ พ่อของใหญ่แล้วขึ้นบ่ได้
ได้ปะเธอ
เคยลาวไว้บ่เคยลาว ข้างนะบ่
อ๋อ
คือโจมขึ้นบ่อนั่งนี่บ่
ตัวตัวนั้นสิโยโยไปทางนั้นได้บ่
มันสิบ่แปรซะบ่บ่อนั่งนี่คันเอาขึ้น
มันบ่แปร
八千块有一百，啊，有一百一百一十有的。
ฮะ
นั่งจะคนบ่เนี่ย
ค่ะ ห้าสิบแปดจุดห้ากิโล
มาแค่สามคนนี่แหละ
จำเขาเขาเกือบสองกระสอบเนาะ
เนี่ย เอาขึ้นบ่อันนึงล่ะอันนึงก็ไว้ลุ่มมัน
เอาขึ้นบ่อันหนึ่งบ่
เออมันบ่แปรดอกบ่นั่นมันแล้วเอาลงมันก็
มันบ่ขับไปไปไหว้ฝั่งพุ่นน่ะถึกแล้ว
ขึ้นคือเก่า
เผื่อนั่นรถมันทนานถนนหนทางก็บ่
เพื่อแหนบมันบ่
โยกเอา
ดี
หนักบ่
ไปเลยบ่
ถนนหนทางมันบ่ดีแหละอย่ามันแตก
โยกเอาไปเลยได้บ่
อยากให้มันอยู่คนข้างเนาะข้างน่ะหน่วยหนึ่งข้างนี่หน่วยหนึ่ง
ได้เด้ เออมันอยู่ อืม
เอา ปิดข้างนี่คนมา
ไปตลาดก่อนบ่
แล้วหมดแล้วแม่นบ่
ลงตลาดนั่นนี่ดอก จ่ายเงินแล้วแหละบ่เลยติ
หมดแล้วเนาะ
บ้านนี้ยังแค่ห่วยนะบ่
ยังมีหยังอีก
ยังหมอยังบัดนี้
บ่
你反正不要带工具去的，是你要的不同的八千多。
ตัวนี้ก็แม่นบ่เจ๊
รู้สึกร้อนๆ
คือบ่ใช้ไฟฟ้าเนาะ เกิดสมอง
ไฟฟ้าก็มีอันนี้ไปไว้เวลาไฟฟ้าดับ
เออเกิดสมองเนาะห้องหมอใหญ่ก็มีจักคือกัน ว่าจักก็มีจักโลก
ตามทายเนาะ
อืมต่ำได้เป็น
ปั่นไฟมันยังได้ใส่น้ำมัน อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมัน
บ่โรงหมอเขา
อันนี้เรา
บางเทื่อเจ้ามีไฟเจ้าก็ใช้ได้
หึ
บางบางเทื่อเจ้ามีไฟเจ้าก็ใช้ได้ มันสิประหยัดไฟ
แม่นเพราะว่าเฮาดอกแยกเลยเด้
对，你拿好多钱，
เข้าตลาดอยู่บ่
เพราะว่าเสียเงินหลายเติบแหละ มีแต่มีแต่บ่ตอนไฟดับใช้แล้วมันก็เปลืองเงิน เพราะแต่ตอนมีไฟเราก็ใช้ได้
แม่น แม่น
มีเสือกปลาเลย
มีมี
อือ
เขาเจ้าเข้ามาใช้
จองแล้วอยู่กันอยู่คงโต
จ้องซะหาบ่ข้างบ่
กันบ่ยานมันหักขยุกแปะ
ฮะ
เอาป้านี่ไปแก้งานแล้วไว้นี่นี่แหละดีกว่า
โอ้ย เป็นหยังน้อน่ะ
เอามีอยู่ได้ผูกค้าง
แล้วแก จะเป็นจะเอาอะไรพวกกับ
ต้นล้างมาแล้ว
กับรถ
รถยังคือเป็นนั่นนั่นกะล่องกะแลงอยู่
รถจีนเลย
นั่นดับอีกแล้ว
ราคาเจ็ดหมื่นบาทก็ได้นี่
อันนี้ได้อ๋อ
ว่าเจ้าเจ้าไปไปจอดไปจอดรถจะออกไว้เนาะเอาสิไปตลาดอยู่ต้องซอยไหน
อวยรถอวย
ว่าแบบว่ามันจอดนอกตัวเลยมันติด
ไปตลาดเราก็ไปตลาดอยู่นอกพู้นล่ะวะ
แต่ที่ว่าแล้วแต่ละ
เอาเผื่ออย่างง้างเหรอ
อ๋อของหลายบ่อยู่นี่
ย่างนี่บ่ ไปย่างนี่นี่
ใช้เงินกีบเราบ่ทันได้แลกซ้ำ
มันสิไปพุ่นเนาะ
เงินบาทก็เอานะ
ไปพุ่นก็ได้
เขาบ่ได้เลือกตลาดเทิงบ่
สีเลขจักพันข้อยแลกให้ก็ได้
ตลาดอยู่พี่นะของขายหลาย
เด้เราว่าเราแลกให้ก็ได้
ลายให้หกแสนห้าก็ได้
นี่
หกแสนห้าสิบ
แลกกันลาวก็ได้
พันหนึ่งสองพันข้อยแลกให้ก็ได้
แลกเท่าใด
ของข่อยมีอยู่ซอกอันนั้นข่อยของข่อยแลกหาร้อยก็ได้จะแลกเท่าไหร่พันหนึ่งของข่อยมีอยู่ในกระเป๋านะสามแสน
หกสี่ปลายได้ไปหาครับ
สองแสนสามแสน
หกแสนห้าอันแรกก็เข้าไปอีก
อ๋อ ดันไว้บ่
เยอะ
บ่ให้มันหลุดออกเนาะ
เพราะเวลาโหลดมันติด
แล่นนี่บ่มีถอยออก
ฮะ
แม่นบ่
มีแต่ยับเข้า
อืม
แน่จะบอก
แม่นเจ้านางโลดนี่ก็จะบ่ฮอดพุ่นโลด
เพราะว่าตัวนี้มันดึงไว้
โอ้เนี่ยแหละมันต้องได้ตูดเข้าอยู่แล้วรถนั่น
เพื่อนี้มันย่างมันตูดบ่ได้ได้มันตีละตีกลับ
บ่มันบ่ออก มันมีแต่ครึ่งของคุณ
บ่ อากันไว้เดี๋ยวกูแก้มันเดี๋ยวเสียเอาหาเงินคืนเขาบ่ได้เด้อเฮ้ย
เรา
โอเค ขอบใจเด้อ คนสวย เจ็บแขนแห้งบ่ รูปลอยๆอยู่
แล้วมันงัดของงัดมันจะป้า
อ๋อ
มันบ่งัด
โอเคเนาะพี่น้องเราก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็สิไปหาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินเมื่อฝากพ่อใหญ่แย้มเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณซุหม้องซุบ่อนเนาะที่เข้ามารับเบิ่งรับชม ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี